พระวาจาประจำวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ บทอ่าน จากหนังสือกิจการอัครสาวก สามเดือนต่อมา เราโดยสารเรือลำหนึ่ง ซึ่งมาจากเมืองอเล็กซานเดรีย มาจอดพักในฤดูหนาวที่เกาะ หัวเรือเป็นรูปเทพเจ้าคัสเตอร์และโพลัก เรามาถึงเมืองซีราคิว และพักอยู่ที่นั่นสามวัน จากนั้นเราแล่นเรือเลียบฝั่งมาถึงเมืองเรยีอุม วันรุ่งขึ้น ลมใต้พัดมา เราจึงมาถึงเมืองปูเตโอลีภายในสองวัน ที่นั่นเราพบพี่น้องบางคน ซึ่งเชิญเราให้ไปพักอยู่กับเขาหนึ่งสัปดาห์ แล้วเราจึงออกเดินทางไปกรุงโรม บรรดาพี่น้องที่กรุงโรมรู้ว่าเรากำลังเดินทางไป จึงมาพบเราที่เมืองฟอรุมอัปปี และหมู่บ้านสามโรงแรม เมื่อเปาโลเห็นเขา ก็ขอบคุณพระเจ้าและมีกำลังใจดีขึ้น เรามาถึงกรุงโรม เปาโลได้รับอนุญาตให้อยู่ตามลำพัง โดยมีทหารคนหนึ่งเป็นผู้ควบคุม เปาโลพักอยู่ในบ้านเช่าเป็นเวลาสองปีเต็ม และต้อนรับทุกคนที่มาเยี่ยม ประกาศพระอาณาจักรของพระเจ้า และสอนความจริงเรื่องพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างกล้าหาญ โดยไม่มีอุปสรรคใดๆ พระวรสารบุญมัทธิว ทันทีหลังจากนั้น พระเยซูเจ้าทรงสั่งให้บรรดาศิษย์ลงเรือข้ามทะเลสาบล่วงหน้าพระองค์ไป ในขณะที่พระองค์ทรงจัดให้ประชาชนกลับ เมื่อทรงลาประชาชนแล้ว พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขา เพื่อทรงอธิษฐานภาวนาตามลำพัง ครั้นเวลาค่ำ พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นเพียงพระองค์เดียว ส่วนเรืออยู่ห่างจากฝั่งหลายร้อยเมตร กำลังแล่นโต้คลื่นอย่างหนักเพราะทวนลม เมื่อถึงยามที่สี่ พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปหาบรรดาศิษย์ เมื่อบรรดาศิษย์เห็นพระองค์ทรงดำเนินอยู่บนทะเลดังนั้น ต่างตกใจมากกล่าวว่า ผีมา แล้วส่งเสียงอื้ออึงด้วยความกลัว ทันใดนั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ทำใจให้ดี เราเองอย่ากลัวเลย เปโตรทูลตอบว่า พระเจ้าข้า ถ้าเป็นพระองค์ ก็จงสั่งให้ข้าพเจ้า เดินบนน้ำไปหาพระองค์เถิด พระองค์ตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือ เดินบนน้ำไปหาพระเยซูเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าลมแรง เขาก็กลัวและเริ่มจมลง แล้วร้องว่า พระเจ้าข้า ช่วยข้าพเจ้าด้วย ทันใดนั้น พระเยซูเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์จับเขา ตรัสว่า ท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริง สงสัยทำไมเล่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นมาประทับในเรือ พร้อมกับเปโตรแล้ว ลมก็สงบ คนที่อยู่ในเรือจึงเข้ามากราบนมัสการพระองค์ ทูลว่า พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง ข้อคิด โลกทุกวันนี้เจริญก้าวหน้าไปอย่างมาก โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี ด้านการพัฒนาต่างๆ จนหลายๆ ครั้ง ทำให้มนุษย์คิดว่ามนุษย์ยิ่งใหญ่ ทำได้ทุกสิ่ง มนุษย์เป็นพระเจ้าเอง มองดูศาสนาเป็นเรื่องงมงาย มองไม่เห็นพระเจ้า หรือร้ายกว่านั้น มองดู มองเห็นพระเจ้าเป็นผี ยิ่งในยามที่กำลังตกระกำลำบาก ดูซิ แม้บรรดาสาวกของพระเยซูเจ้า ขณะที่กำลังแล่นเรือเผชิญพายุ คลื่นลม จนเรือแทบจะอับปาง กลับมองเห็นพระเยซูเจ้าเป็นผี เพราะพระองค์สามารถเดินบนทะเลได้ เปโตรท้าทายพระเยซูเจ้าว่า ถ้าพระองค์ไม่ใช่ผี ถ้าเป็นพระองค์จริงก็ให้ท่านเดินบนน้ำไปหาพระองค์ได้ด้วย เปโตรเดินบนน้ำได้ แต่ก็สงสัยในความจริงนั้น และเริ่มจมลง ชีวิตของเราหลายๆ ครั้ง เราสงสัยและขาดความเชื่อใช่ไหม ชีวิตของเราจึงเริ่มจมลง จมลงอีกครั้ง ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงเมตตา และประทานความเชื่อแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบ